ทันแล้วถ่ายแล้วไปส่องกระจกอยู่
แอร์ไม่เย็นเลยขนาดตา ขอโทษนะครับห้องมันแคบเลยอ่ะ เดี๋ยวนั่งเล่นก่อนนะเดี๋ยวต่อทาน ห้องนี้ เข้าเข้าไม่ได้นะครับ
นั่นน่ะสิ
มองเข้าแล้วเหรอเซฟแบบ ไม่รู้อ่ะ แต่มงกุฎอะเนาะ ที่มันเป็นม้วนๆแล้วเป็นแบบ แถว สายสามเป็นโอกัน อ้าวไม่ได้มาเหรอตอนแรก
กาญจนา
อ๋อใช่ใช่
ทำไม เหนื่อยมาก
อยากกินอ่ะ
สิบกิโล
อะไรวะ
พิสดาร
มาบอก
แบ่งไม่แบ่งตีคอนะ
หิวเลยอ่ะ
อร่อยไหมเต๋า
กินอะไรอ่ะ หิว
พี่ไปว่ะ
ดี
ซูมออกไม่ได้
จีจีด่วนๆเลย
อ่าได้เลยนะโอเคโอเคเราจะ
เอาแล้วเราอยู่หลัง
ไม่ไหวแล้วเราขอโทษ เราอยู่ข้างหลังถ่ายกันน้องหญิงเนาะ
เราก็ติดกล้องเลย
โอ้ทุ่มเต็มอ่ะ ทุกคนช่วยทำเบอร์ด้วยนะคะเฮ้ยเราเอาตรงนี้ได้ไหม ดาวดาวลงมาถ่ายข้างหลังกัน
พี่พี่มารายการตรงนี้พอดีเลยพี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอ
ถ่ายรูปด้วยกันไหมครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายถ่ายรูปอ่ะ ไปยินดีดี
ย้อนแสง
ไปอยู่ด้านนู้นไหม
อยากได้คลิป
ฝั่งนู้นเลยดี
ย้อนแสง
ทั้งคู่เลย
แล้ว
เพลงใครอ่ะ
ย้อนแสง อยากได้คลิป
อูหล่อ
ใครบอก อ้าว อ้าวจะถ่ายถามคนไม่มาเหรอ
เออแล้วทำอะไรกันโอ้โห
อยากได้คลิป
น้องเบียร์ครับเบียร์ เบียร์ฮะ
ใช่
ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
ทางนี้ด้วยกล้องนี้ เขาเรียกเขาเรียกโอยเอาแล้วคนแรกได้
กล้องเราเลยเร็ว
ได้ได้อ่ะ กล้องนี้ด้วยฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่มองอ่ะพี่สาวไม่มองอ่ะ
ฮัลโหล
มองกล้องนี้หน่อยหนึ่งสอง
ไหนเดียวพอแล้วพอแล้วพอเปลี่ยนเป็นกล้องหรือพอพอ เราเอาคลิปแบบว่าแบบว่า
อย่าลบเลยคลิปเมื่อกี้เดี๋ยวลบเลย
คชาปอมาแล้ว
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
เอาจริงเอาอันนี้นะ
ปอมาแล้ว
ถ้าส่งทางแอปมันจะ
ไม่เราไม่ได้ถ่ายนี่ถ่าย รู้ไหมว่า ทำไมทำไมลูกเสือถึงตาย
วันนี้ต้นหนึ่ง
ไม่อยากเล่นจังหวัดอ่ะอยากเล่นจังหวัดพี่ต่อรู้พี่ต่อรู้ เพราะว่ามีผ้าพันคอ
นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไปแล้วเหรอ
อะไรนะ ไม่ไปงานนะ
เฮียมาก